เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะมาชิง For Women Tournament นะฮะ ในค่ำคืนนี้by ไทยวัสดุนั่นเองครับ ในคู่นี้ฮะ สวยสังหารจากสกอตแลนด์ จะพบกับรถถังเมืองนนท์จากประเทศไทยนั่นเอง เราไปเจอกับนักมวยทั้งคู่กันเลย Ladies and gentlemen, our final fight this evening is also our main event. Y'all ready for the main event? Put your hands together. Let's go! Fight number 7 this evening is, of course, the final of our four women tournament by Thai Wasadu. The first fighter here, she is from the blue corner, 25 years of age, 170 centimeters tall. She is hailing from Aberdeen, Scotland, fighting out of Sinmi Muay Thai, Phuket. Please give it up for Judy Humber. And ladies and gentlemen, her opponent here fighting out of the red corner, 15 years of age from Nonthaburi, Thailand. Please put your hand together for the tank from Nonthaburi, Kwan Kao, Jackie Yim from Thailand. และกรรมการของคู่เอกวันนี้นี่คือคุณสิทธิชัยเอเนียด
มาถึงคู่เอกที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ คู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบไทยวัสดุ Four Man Tournament Series ครับ พิกัด 57 กิโลกรัมครับ รถถังเมืองนนท์ขวัญข้าวแจ็คกี้ยิมพบกับจูดี้ฮัมเบอร์จากสกอตแลนด์ครับ
ห่างกัน 10 ปีนะครับ 15 กับ 25 ครับ 163 กับ 170มา เอาครับถือว่าถูกคู่เลยครับ เก่งเจอเก่งแล้วครับ รอบชิงชนะเลิศ ใครจะยืนรอเป็นแชมป์สนามนี้แล้วก็เจอแชมป์สนามหน้าต่อไปครับ สิทธิชัยอินเอียดครับเป่าตุกขอบคุณไทยวัสดุครับศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยครบเรื่องบ้านถูกและดีที่ไทยวัสดุ รวมแล้ว 60 สาขาครับจะเปิดอีก1สาขาที่จังหวัดชัยภูมิไปบนเวทีครับ ดูกันให้ดีครับชอบแบบไหนครับชอบแบบดุดันชอบแบบสวยสังหาร หรือชอบแบบสายบูครับ
โอ้ประเภทถอยหลังไม่เป็นทั้งคู่เลยครับทั้งจูดี้ฮัมเบอร์ทั้งขวัญข้าว ระทึกเลยครับวันนี้คู่ชิงชนะเลิศมวยรอบไทยวัสดุ
สาวนนทบุรีครับ ราชวิชินิตนนทบุรีเอาครับช่วงก่อนเลยครับ นี่อดีตนางแบบนะครับจูดี้ฮัมเบอร์ จากสกอตแลนด์
โอ้โหสับต้นขาไปครับขวัญข้าว หนักๆแรงๆครับแข้งขวา โอ้แล้วหมัดยาวๆมาแล้วครับจูดี้ฮัมเบอร์
วันนี้จูดี้เองก็มี FC ตามมาเชียร์เยอะนะครับในสังเวียน นี่คือมนต์เสน่ห์ของมวยรอบครับ คัดคนเก่งๆมา4คนครับ ไทยวัสดุโอ้โหตบซ้ายตบซ้ายคืนครับ ครับดูกันให้ละเอียดครับสังเวียนนี้ไม่มีเกมการพนันครับมีแต่อาวุธครับ
ไม่กลัวแล้วครับวันนี้ขวัญข้าวดูจากแววตาครับมุ่งมั่นเหลือเกิน
ขึ้นบนเวทีนี้ไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ผู้ปราชัยนะครับ
มาซ้ายยาวๆครับจูดี้แหยบมา พยายามเล่นงานลำตัวครับขวัญข้าว
ใช้บริการรอบแรกมาครบ3ยกทั้งคู่นะครับ ขวัญข้าวชนะ TKO ครับจูดี้นั้นคะแนน
โอ้โหดูครับเตะขวาฝังแข้งเลยครับแต่เจอหมัดของขวัญข้าวไปเหมือนกัน แม่อย่าลืมนะครับขวัญข้าวนี่ไฟแรกนี่ ใช้ศอกนะครับขวัญโชคเอาชนะมาครับ ศอกคมจริงๆครับสาวจากนนทบุรี โอ้โหอีกคนมีแข้งอีกคนมีหมัดครับ พยายามเล่นงานลำตัวครับขวัญข้าว
เชื่อเหลือเกินว่าหน้าจอช่อง8ขณะนี้ แฟนๆลุ้นกันระทึกเลยครับ โอ้ยแข่งสวยครับจับยกยังไม่คืนครับ
หมัดซ้ายคอยทำลายจังหวะครับขวัญข้าวไม่สนใจ เดินเบียดเข้าไปบวกด้วยขวาครับ โอ้โห
ดึงศอกกลับครับ โอ้โหสาวสวย นางแบบดึงศอกกลับครับ จากพรมแคทวอล์กมาสู่พื้นเวทีผ้าใบครับดูครับ ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ขณะที่ขวัญข้าวก็ยังนิ่งๆนะครับ ดูแล้วน่าจะลดยก2ยก3นะครับรถถังเมืองนนท์ อ้าวครับโดนหมัดสวนเหมือนกัน
แม่ดึงจังหวะสวยครับลูกนี้ขวัญข้าว โอ้แต่ข้างหน้าดีดีจริงๆครับจูดี้ครับผ่านยกแรกครับ กลับมาที่ป่าตอง boxing สเตเดียมกันอีกครั้งครับ ถือว่าสมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่ชิงชนะเลิศของศึกมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์ซีรีส์ในพิกัด 57 กิโลกรัมฝ่ายหญิงครับ ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับทั้งขวัญข้าวแล้วก็จูดี้ฮัมเบอร์
สมเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับใน EP ที่3นะครับ ดูครับ ใส่มาใส่คืนครับ แม่ถ้าเป็นเปรียบเปรยการเปรียบเปรยกับประเภทรักพี่เสียดายน้องครับคุณมารุตครับคู่นี้ เชียร์เลยครับชอบแบบไหนครับที่นี่กีฬาล้วนๆไม่มีเกมการพนัน ทำมวยไทยให้เป็นกีฬานะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทย ครบเรื่องบ้านครับถูกและดีที่ไทยวัสดุ60สาขาทั่วประเทศครับ จะเปิดเพิ่มอีกหนึ่งสาขาเร็วๆนี้ครับที่จังหวัดชัยภูมิ ดูครับโอ้โห
นี่ครับโอ้โห ครึ่งปากครึ่งจมูก
ต่อยขวาเข้าไปครับ ดึงศอกกลับครับ <laughs> ข้ามศีรษะไปนิดเดียวครับ โอ้โหดูใส่กันครับนี่แค่ยกแรกนะครับ มีช็อตงามๆช็อตเสียวๆให้เห็นแล้วครับ
แม่ศอกชวัดเฉวียนไปมานี่น่าจะมีเลือดนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าจะยก2หรือ3ครับตามกันต่อเลยครับ
คึกคักคืนเพลงจริงๆครับที่ป่าตอง boxing สเตเดียม แม่ดูแล้วต้องตะลุมบอลแล้วครับทางด้านของขวัญข้าวแจ็คกี้ยิม สาวเมืองนนท์รถถังเมืองนนท์ครับครับ นี่สวยสังหารจากสกอตแลนด์ครับจากนางแบบสู่พื้นผ้าใบ โอ้ฝึกมาไม่เยอะแต่ว่าร่างกายรูปร่างโครงสร้างดีเหลือเกินครับ
ค่อยๆเดินเบียดเข้าไปครับทางด้านของจูดี้ฮัมเบอร์ โดนศอกเข้าไปครับขวัญข้าว โอ้โหจิ้มลำตัวสวยครับขวัญข้าว มาแต่ดูครับทางด้านของจูดี้นี่ก็ดีดแข้งมารัวๆครับ
ครับ ต้องอาศัยลูกถนัดตัวเองแล้วครับสายบูมาแล้วสายบูมาแล้วครับ รถถังเมืองนนทบุรีเอาเจอแข้ง ไม่สนครับ ประเภทเปิดหน้าท้าดวลอยู่แล้ว มาดูเหมือนทางด้านของจูดี้นั้นพยายามจะดักศอกบวกนะครับ นี่ครับเฉียวไปเฉียวมาครับศอกซ้ายหน้า
โอ้โหบวกหมัดนะครับแต่ว่าไม่โดนครับขวัญข้าวเจอแข้งซ้ายจูดี้ โอ้โหตอนนี้ครับเดินลุยแหลกแล้วครับขวัญข้าวปล่อยหมัดเป็นว่าเล่นเอาโดนกระเด็นเหมือนกันครับ
เอาละครับ อย่างที่เรียนไว้ บัวตูมบัวบานครับจะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ก็กระไรครับ ต้องหาผู้ชนะให้ได้ครับ แชมป์สนามนี้เอาครับ 1-2 มาเรื่อย ซ้ายดีด มาเตะมานี่ไม่สะดุ้งเลยครับทางด้านของขวัญข้าว
โอ้โห
ฟันไม่เดินครับดึงตัวหลบ
แม่คนหนึ่งมีแข้งอีกคนมีหมัดครับมาดูกันครับ ท้ายสุดใครจะได้รับการชูมือครับ สายหน้าครับขวัญข้าว โอ้โหเจอหมัดไปนี่ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับจูดี้
โอ้โหดูครับสมเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับ เอาครับ เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆทั่วโลกคงจะรู้จัก ชื่อนี้เป็นอย่างดีมากขึ้นครับ นี่ครับโอ้ยโดนหมัดมีอาการเหมือนกันครับพยายามหักศอกหน้าครับ ไม่สนครับขวัญข้าวเติมเต็มแล้ว 1-2 มาเรื่อยครับ อาศัยลูกตื้อลูกขยันครับ เตะมาต่อยไปหักศอกเอาครับ
แต่แข้งของจูดี้ฮัมเบอร์นี่ก็มาตลอดเวลาครับเอาละครับค้ำแล้วครับขวัญข้าว
โอ้โหไม่เคยเห็นมวยหญิงอะไรที่จะเบียดเสียดขนาดนี้ครับ ดูแล้วไม่ห่างครับ
โอ้โหเจอลำตัวเข้าไปครับจูดี้ แม่แข้งซ้ายดีตลอดครับสายหน้าของจูดี้ฮัมเบอร์ หมัดของขวัญข้าวก็มาครับลำตัว โอ้โหยับสายสวย
ดูครับซ้ายกวนไปเรื่อยครับจูดี้ก็ขยันโต้เหมือนกันครับ
แม่1-2เต็มหน้าครับชุดนี้ ตบฮุกซ้ายวนมา โอ้โหดูครับแข้งมาอีกแล้ว หมัดซ้ายหน้ามาแล้วครับขวัญข้าวโอ้ย เบียดเย็ดอาร์ตจริงๆครับพักสักครู่ครับ โอ้สมศักดิ์ศรีครับเป็นคู่ชิงครับศึกมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์ซีรีส์ครับ57กิโลกรัมเหนื่อยทั้งคู่เจ็บทั้งคู่ครับ ทั้งขวัญข้าวทั้งทางด้านของจูดี้ฮัมเบอร์ครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับอาวุธของทั้งคู่
คาดเดายากเหลือเกินครับคู่นี้จะออกหน้าไหนนะครับ ดูครับ โต้สวนทันควันกันทุกเม็ดครับคนหนึ่งแข้งคนหนึ่งต่อยครับ ดูครับ ลงทุนมุดเข้าไปครับทางด้านของขวัญข้าวขณะที่จูดี้ฮัมเบอร์นั้นมีแข้งดีดครับมีศอกสะบัด นี่ครับขวาเต็มๆครับ ใครจะไปเชื่อครับจากนางแบบนะครับดูครับ หันมาตามเพื่อนมาเรียนมวยไทยเลยครับดูครับแลกกันศอกดั้งกับหมัดครับ ดูครับ ซ้ายตบขวาจิ้ม มาเป็นชุดๆครับรถถังเมืองนนท์ ขณะที่ซ้ายหน้าของจูดี้ครับมุดเข้าไปต่อยลำตัว
เอาละครับมาชมกันต่อครับยก3ครับ ใครจะเป็นแชมป์ของสนามนี้ครับขอบคุณไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยครบเรื่องบ้านถูกและดีที่ไทยวัสดุครับ
ไปต่อครับยก3
โอ้โหลูกนี้ครับเจอหมัด
โอ้ยเอาครับต่อยสวนเลยครับขวัญข้าวสไตล์อยู่แล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยเอาแล้วครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ใครๆก็อยากเป็นแชมป์ครับ ไม่มีใครอยากแพ้ครับสังเวียนนักสู้ แลกมาด้วยความเจ็บปวดเดินชนแล้วครับขวัญข้าว สาวเมืองนนท์เอาเจอกับสาวสกอตแลนด์นางแบบตั้งศอกไว้
โอ้วันนี้อาศัยแข้งหน้าเลยครับทางด้านของจูดี้ฮัมเบอร์ในขณะที่ขวัญข้าวครับหมัดขวานี่ก็โอ้ต่อยแบบทะลุทะลวงครับ โอ้โหหักศอกครับตรงนี้ เต็มๆเลยครับเจอเข้าไปขวัญข้าว
นี่ครับเรียนผูกเรียนแก้นะครับมวยหมัดแก้ด้วยศอก มีอาการเหมือนกันครับขวัญข้าวเจอศอกหน้าเข้าไป แตกหรือเปล่าครับมาแตกนะครับ โอ้โหเลือดอาบเลยครับ โอ้ยเจอศอกหน้าเข้าไปครับ เจ็บเลยครับขวัญข้าวโอ้เลือดไหลพอสมควรครับเอาครับยังพอไปได้ครับ จูดี้นี่แก้เกมมาเลยครับ มาตักเพชรปากบางท้าข้าวครับอยู่ด้านล่าง โอ้แล้วเตะแข้งหน้าแล้วครับนี่ครับมีศอกซ้ายหักหน้าอีกแล้วครับ โอ้โหเลือดอาบครับ รอบแรกนั้นขวัญข้าวหัก ศอกชนะมาแล้วครับ โอ้แล้วมาแตกยก3เหมือนกันครับ
โอ้ยิ่งเดินลุยแหลกแล้วครับตอนนี้ครับขวัญข้าวครับ
เอาครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับขวัญข้าวลุยแหลกครับ
โอ้อีกทีนะครับ
โอ้ โห ต้องให้แพทย์สนามดูอีกทีครับไหวหรือเปล่าครับ โพรงจมูกด้วยครับ ไหวหรือเปล่าครับแพทย์สนามดูแล้วกดแผลดูนะครับ เอายังไปต่อได้ครับ โอ้ยหัวใจเพชรจริงๆครับ ทั้งนักมวยทั้งกรรมการครับ เอาครับช้อยสุดท้ายแล้วครับขวัญข้าว บ้าเลือดแล้วครับตอนนี้สาวเมืองนนท์รถถังเมืองนนท์โอ้โหเลือดเยอะจริงๆครับ เลอะไปหมดแล้ว นี่คือชีวิตนักสู้บนสังเวียนเลือดครับ
เอาละครับเดินหน้าสาดอาวุธเข้าไปครับขวัญข้าวเอามีหักศอก ตอนนี้โอ้โหเลือดก็ยังไหลไม่หยุดครับ โอ้แล้วจูดี้ฮัมเบอร์นี่ก็พยายามมีศอกครับรอซ้ำครับนี่ครับฟันแช่เข้าไป โอ้โหดูครับตอนนี้
แม่ก็พุ่งเข้ามาหาดักศอกซ้ายเนี่ยเป็นสองแรงบวกอยู่แล้วครับ โอ้ยขอเสียงเชียร์ดังๆเลยครับ นี่คือวิญญาณนักมวยหญิงจริงๆครับความเป็นนักสู้ของทั้งคู่ครับ ขวัญข้าวก็สุดยอดอยู่แล้วครับดูครับ ดูครับบวกอย่างเดียวครับไม่มีอะไรจะเสียครับ โอ้โหจูดี้ก็แรงไม่ตกเลยครับนี่เป็นยกที่6ของทั้งคู่แล้วครับ
แม่ก็พยายามหักศอกคืนนะครับทางด้านของขวัญข้าวครับพยายามจะเปิดบาดแผลคืน
แม่ใครเป็นโรคเมาเลือดเห็นเลือดแล้วจะเป็นลมก็อนุญาตให้ปิดตาได้เลยครับ โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
เชื่อเหลือเกินว่าสิ้นเสียงระฆังขึ้นมานี่ จะเห็นภาพสวยๆนะครับหลังจากที่ทั้งคู่ใส่กันเต็มๆครับ9 นาที
โอ้โหสายนี่แรงจริงๆครับจูดี้ฮัมเบอร์
ไม่มีตกจริงๆครับพลังทั้งคู่
เจอหมัดหน้าหงายครับ
โอ้โห เป่าตุกต้องขวางเลยครับ สวมกอดกันแล้วครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับ นู่นครับดู ขวัญข้าวไปกราบ ทางด้านประตักเพชรแล้วครับ โอ้โหเลือดเยอะจริงๆครับ
โอ้โหดูครับเลือดของขวัญข้าว นี่ครับแพทย์สนามต้องเข้ามาดูบาดแผลนะครับ นี่ครับโอ้โหเหนื่อยแทบขาดใจเหมือนกันครับทางด้านของจูดี้ฮัมเบอร์ครับไปดูภาพช้าเลยครับ
ทำหน้าที่ได้สุดยอดครับต้องยอมรับครับทั้งคู่ครับ เป็นนักสู้ยอดหญิงจริงๆครับ นี่ครับ มวยไทยไม่มีวันตายแล้วครับเห็นการออกอาวุธแบบนี้นะครับ นี่คือพลังศรัทธาของชาวโลกครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
นี่แหละครับศอกนี้แหละครับน่าจะเปิดบาดแผลครับ
โอ้โห แม่ก็ดักรออยู่แล้วนะครับ
โอ้โห ฟันเชะเข้าไปนี่ได้เรื่องเลยครับ
โอ้ปรบมือให้ดังๆครับ หัวใจยิ่งใหญ่เหลือเกินครับทั้งคู่ ดักรอครับศอกซ้ายหน้าได้เปรียบช่วงครับจูดี้ ขวัญข้าวก็ไม่มีอะไรจะเสียครับเป่าตุกต้องเบรกดูถึง 2-3 ครั้งครับ
แม่ก็พยายามฟันสวนฟันสู้นะครับทางด้านของขวัญข้าว นี่ครับนี่คือป้ายที่2นะครับ ป้ายที่2ก็ยังผ่านครับ กรรมการให้ชกต่อ เราดูแข้งซ้ายของจูดี้ฮัมเบอร์ครับในขณะที่ขวัญข้าวตอนนี้ก็โอ้โหเดินลุยแหลกแล้วครับทั้งหมัดทั้งแข้ง
สุดมันครับคู่นี้สมราคาครับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบไทยวัสดุ พร้อมแล้วไปพบแมทธิวดีนครับ
And ladies and gentlemen, please give a huge round of applause to these two warriors. The final fight of this evening was spectacular. I'm sure you agree. Let's find out how the judges scored it. For this evening, ladies and gentlemen, the winner and champion of the evening is from the blue corner! Scotland takes the win here. Winner of our Form Woman Tournament here by Thai Wasadu ยินดีด้วยนะครับผมผู้ชนะครับ ขอบคุณขวัญข้าวแจ็คกี้ยิมด้วยนะครับ โอ้โห สู้สุดชีวิตจริง ๆ ครับ
Muay Thai Super Champ.